อ๋อสวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ <coughs> ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ กะทักทายพี่น้อง FC คือเก่านะครับ ตื่นเช้า ผมก็จะทักทายกับ FC อย่างนี้นะครับ ก็อยู่บริเวณก็ คือว่าแหละพี่น้อง โรงดินปลูก ผมกำลังซีลถุงดินอยู่นะครับ เอาความร้อนพี่น้อง เอาความร้อนที่มันเกิดจากลวดนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ก็มาซีลให้พลาสติกมันติดกันอย่างนี้นะครับ คือเมื่อก่อนนี่ก็ใช้ในการเย็บอยู่พี่น้องแต่ว่าการเย็บนี่มันดี คือหนึ่งละ มันก็คือว่า มันเร็ว นะครับมันเร็ว แต่ว่ามันก็มีข้อเสีย ทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีมันก็เร็วข้อเสียมันก็น้ำซึมเข้าได้ง่าย นะครับ แต่จะถุงเนี่ยเวลาเราเย็บเนี่ยมันก็บ่ขาดมันบ่คือเครื่องซีลเครื่องซีลเราจับบ่ดีแน่นี่มันก็พลิกมันก็หยังมันก็ขาดได้นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแล้วแต่ที่เราสิเลือกใช้พี่น้องทุกอย่างมันไม่มีถูกไม่มีผิด มันอยู่ที่เราที่จะเลือกใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องที่มันเล่ามาบอกให้ FC ฟัง นะครับ ตอนนี้ราคาทองมันแพง มันขึ้นราคา หลายคนเนี่ย คงสิคิดย้อนกลับไป <coughs> สมัยทองบาทละ400บาทละ 2,000 3,000 4,000 ก็ว่ากันไป ตอนนั้นเงินเดือน ก็ 3-4 พันนี่ก็คือบ่ซื้อไว้บางคนว่าเดือนหนึ่งก็ซื้อทองได้1 บาท ตอนนั้นบาทละ400ก็คือหวงสิซื้อไว้ได้หลาย หวังสิรวยนะครับเป็นธรรมดาพี่น้องคนเฮา คือเราไม่มองบ่เห็นอนาคต นะครับเฮานี่มองบ่เห็นดอกพี่น้องอนาคตสิเป็นจั่งใดมื้ออื่นเนี่ย มื้ออื่นจะเป็นจั่งใดเนี่ยแดดบ่หรือว่าสิฝนตกบ่นี่ บ่มีไผรู้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ในระยะช่วงเวลานั้นนะครับมันจริงอยู่ราคา 2-3 พัน แต่ว่าเฮาก็เงินเดือน 2-3 พัน คันเฮาสิแบ่งเงินไปซื้อทอง แล้วเฮาสิได้กินอิหยัง และอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงเวลานั้นมีความจำเป็นสิใช้เงินอิหยังแหน่ แม่นบ่ครับเหมือนกันกับบางคนเนี่ยกำลังคิด อยากย้อนเวลากลับไป เคยขายที่ตรงนี้ให้เจ๊กเข้าไป แค่ไม่กี่หมื่นบาท ผ่านมาเขาอาจจะขายได้100 ล้าน ก็เสียดาย ว่าสมัยตะกี้เอ้ยหูสิเก็บไว้ บ่ต้องไปเสียดายพี่น้อง เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้หรอก และในช่วงเวลานั้น มันก็บ่ได้มีราคาแพง อีกอย่างหนึ่งกว่าเขาสิขายได้หลายล้าน ก็ลองคิดไปว่าหม้องนั้นเป็นโศกบ่ มีการได้ถมบ่มีการปรับปรุงพื้นที่บ่เฮาเป็นเจ้าของที่นี่ บางทีนี่เฮาบ่มีกำลังพี่น้องสิไปปรับปรุงไปพูนดินบ่มีเงินไปถมดินให้มันดูสวยงาม ดูให้มันเป็นตาซื้อ เมื่อคน เขาเจ้ามีศักยภาพ มาซื้อไป เขาเจ้าก็ไปปรับปรุงไปเฮ็ด ภาษาอันใหม่เขาเอิ้นว่าหยังก็รีวิวบ่ทำให้มันดีขึ้น รีโนเวตใหม่ มันก็เป็นราคาขึ้นมานะครับ แต่หลายอย่างพี่น้อง คนอาจจะมองไม่เห็นค่าณตอนนั้น แต่เวลามันผ่านไป ค่ามันอาจสิสูงขึ้นก็ได้ นะครับ เหมือนกันเนี่ยที่ผมเฮ็ด ผมอาจจะไปกวาดใบไม้ หาวัชพืชหาอะไรมาหมักแล้วก็ขาย ตอนนั้นน่ะ ตอนที่มันเป็นวัชพืชอยู่นี่ นะครับ ตอนที่มันเป็นวัชพืชเป็นหญ้าสีเขียวอยู่นี่ มันก็บ่ได้เป็นราคานะครับ ในเมื่อมันย่อยสลายจั่งซี้แล้วนี่ ย่อยสลายแล้วนี่ เนี่ย มันก็น่าซื้อ เอามาปั่นมาบดมันก็น่าซื้อ มันเป็นผงมันก็น่าใช้ นะครับ มันขึ้นอยู่ที่ว่า เวลา ณ ตอนนั้นมันเป็นอิหยังแล้วเขาปรับปรุงเป็นจั่งใดแล้วก็ให้มัน มีราคาขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง พวกทงพวกทองจั่งซี้ มันก็แม่นพี่น้อง สมัยก่อนเนี่ยอาจสิราคาถูก แต่ว่าตอนนั้นเราก็พอมีเงินซื้อได้อยู่ดอกเดือนละบาท แต่เราก็บ่ได้ซื้อ เพราะว่าความจำเป็นในการใช้เงินน่ะ แต่ละช่วงมันก็บ่คือกัน ณ ช่วงนั้นอาจสิ ลูกเข้าโรงเรียนบ่ ผู้นั้นบ่สำบาย ผู้นี้เข้าโรงบาลบ่ ก็ต้องเอาเงินไปซื้อกินก่อนพี่น้อง คือทองเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งของเนี่ย มันเป็นมีของมีค่าอยู่ แต่ว่าถ้าซื้อมาน่ะมันกินไม่ได้ บางทีก็ต้องเอาเงินไปซื้อกินก่อน แต่บางคนคือว่า คือบ่ซื้อทองมาแล้วก็ขายทองซื้อกิน มันก็สิไปขายได้จั่งใดล่ะพี่น้อง มันก็สิขายได้ส่ำเก่าบ่ ซื้อมาตอนนั้นแล้วก็ขายตอนนั้น มันก็มีแต่ขาดทุนตั่วแม่นบ่ มันก็กลายเป็นทองเก่าแล้วนี่ เราออกจากร้านนะครับ มันก็เป็นจั่งซั้นพี่น้อง บางเที่ยนี่ ถ้าคิดดึงเอาเวลากลับมาได้นี่ ทุกคนก็บ่จนดอก ทุกคนก็มีแต่ความรวยความสมหวังแม่นบ่ล่ะ ก็ธรรมดาพี่น้องชีวิตมันเป็นจั่งซี้ครับ ณ ช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาเนี่ย มันมีอะไรที่เหตุการณ์นะครับหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราหรือว่า มีผลกระทบต่อชีวิตเรา เราอาจสิบ่ได้คำนึงถึง แล้วก็เราอาจสิมีความจำเป็นในการใช้เงินในด้านอื่นหลายกว่านะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เราต้องหมุนเงินไปใช้ทางอื่น ก็บ่ได้ซื้อไว้ สมัยนั้นคันสิซื้อผมก็สิพอซื้อได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อ เพราะว่าเราก็บ่มีเงินสิซื้อ เพราะว่าเราต้องเอาเงินไปซื้อกิน ไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็เว้าให้ฟังพี่น้อง ทุกๆ อย่างนะครับ มันไม่มีอะไรที่ว่ามันแน่นอนนะครับ เหมือนกันทองตอนนี้อาจจะราคาสูง ต่อไปไม่แน่มันก็อาจจะราคาต่ำก็ได้ ใครจะไปรู้ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่มีใครรู้จริงหรอก ฝนจะตกหรือไม่ตกนะครับ บางคนก็บอกว่า เออ ก็แม่นอยู่ เห็นแต่มันขึ้น มันก็แม่น ก็เห็นแต่มันขึ้น แต่มันก็บ่แน่ มันอาจสิบ่ขึ้นก็ได้ มันอาจสิลงก็ได้ ไผสิไปฮู้จักแม่นบ่ คือจั่งเพิ่นเว้าไว้ล่ะ ความแน่นอนน่ะ มันคือสิ่งที่บ่แน่นอน ก็มาเว้าให้ FC ฟังเท่านี้แหละนะครับเนาะ นะครับ กับบรรยากาศที่ว่า โอ้ ค่อนข้างจะเย็นสบายพี่น้อง ได้ยินเสียงนกเสียงกาเว้าไปนำนะครับ อยู่แถวโรงดินปลูกของผมนี่แหละนะครับ ก็เตรียมจัดส่งทุกวัน ช่วงนี้ก็พอได้อยู่ได้กินครับ ได้ขาย พอได้สร้างอาชีพสร้างครอบครัวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงครอบครัวไป สร้างอาชีพสร้างงานไปนะครับ ก็ว่ากันไปแต่ละหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ เอาพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ขอบคุณหลายๆ ครับ คนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ